หลักศรัทธาชีอะห์ห้าประการนี้ใครเป็นคนกำหนดมีที่มาอย่างไรและมีที่ไปที่ไปมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับคำตอบง่ายๆก็คือผู้ที่กำหนดหลักศรัทธาออกเป็นห้าประการให้กับชีอะห์ได้ศึกษาอย่างง่ายๆก็คือท่านเชคมุฟีดนั่นเองอยู่ในหนังสือเล่มไหนชื่อหนังสืออันนุกัตอันเอียติกอดียะห์เรียบเรียงโดยท่านเชคมุฟีดนะครับ งั้นเราสรุปไปแล้วก็คือว่าหลักศรัทธาทั้งห้านี้ท่านเชคมุฟีดเป็นผู้เรียบเรียงนะครับเป็นผู้แบ่งคนแรกหลังจากนั้นนักวิชาการชีอะห์ก็ทำไมครับเห็นดีเห็นงามจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันก็เรียบเรียงกันมานะครับ คำถามต่อมาคือ หลักการศรัทธาชีอะห์เนี่ย มีหลักฐานจากอัลกุรอานและสุนนะห์หรือไม่ คือหมายถึงว่า จริงๆแล้ว ต้องการที่จะหมายถึงว่าผู้ถามต้องการที่จะถามว่าสิ่งที่ท่านเชคมุฟีดได้แบ่งไว้เนี่ย มีหลักฐานจากอัลกุรอาน และ อัลหะดีษ ระบุกำกับเอาไว้ไหมว่าห้าประการแบบนี้คำตอบไม่มีครับ ซึ่งตรงนี้ได้มีหะดีษบทหนึ่ง ใน เล่มที่หนึ่งหน้าที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดหะดีษที่หนึ่งนะครับ ซึ่งท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อูซีกุมบิกิตาบิลลาห์ วะอะฮลิบัยตีนะครับ หนังสืออัลกาฟีเล่มนี้ ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียประชาชาติ ของท่านว่าให้ พวกเขาปฏิบัติตามสิ่งสำคัญยิ่งสองสิ่ง หลังจากที่ท่านศาสดา จากโลกนี้ไปนั่นก็คือสิ่งแรก กิตาบุลลอฮ์ซึ่งนั่นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ในที่นี้หมายถึงว่านั่นก็คือคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ประการที่สองก็คือให้ปฏิบัติตามอะห์ลุลบัยต์ของท่านศาสดาเอง ซึ่งในรายละเอียดเราจะมาอธิบายที่หลังแต่ตรงนี้ให้มุ่งให้ท่านได้ทราบก่อนว่า หลักฐานที่ชีอะห์จะยึดถือ มีด้วยกันสองสิ่งก็คือ อัลกุรอานแล้วก็วจนะ จากอะห์ลุลบัยต์ของท่านศาสดามุฮัมมัด ดังนั้นในวันนี้เมื่อมีคำถามว่าชีอะห์มีหลักศรัทธาอะไรบ้างนะครับประเด็นแรก เมื่อท่านศาสดาสั่งให้ชีอะห์ปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอาน เราจึงขอนำเสนอก่อนว่าใน ซูเราะห์ อันนิซาหรือซูเราะห์บทที่สี่ของคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ โองการที่หนึ่งร้อยสามสิบหก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องความศรัทธาเอาไว้ ดังนี้นะครับอัลซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานู อามินูบิลลาฮิวะรอซูลิฮิ ซึ่งมีใจความว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับพระองค์อัลลอฮฺทรงตรัสกับบรรดามุสลิม แล้วก็บรรดาปวงผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับว่าอามินูบิลละห์วะรอซูลิฮี สู่เจ้า จงมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ในฐานะเป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียว วะรอซูลิฮีและจงศรัทธาต่อศาสนทูตของพระองค์หมายถึงท่านศาสดามุฮัมมัดซึ่งเป็นศาสดาท่านสุดท้าย วัลกิตาบิลลซีนัซซะละอะลารอซูลิฮีและจงมีศรัทธาต่อ คัมภีร์ ที่ได้ประทานลงมาแก่ศาสนทูตของพระองค์นะครับ วัลกิตาบิลลซีอันซะละมินกับล แล้วก็จงมีศรัทธาต่อคัมภีร์ ที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานมาก่อนหน้าที่พระองค์จะ แต่งตั้งให้ท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นศาสดาและประกาศศาสนาอันอิสลามนะครับ และดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์ถัดมาพระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า วะไมยักฟุร และผู้ใดก็ตามที่ ไม่ศรัทธาหรือปฏิเสธ บิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมินอาคิรฟะกัดฎอลละฎอลาลัมบะอีดา และผู้ใดก็ตามที่ไม่ศรัทธาหรือปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ในฐานะเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียว ไม่ศรัทธาต่อปวงมาลาอิกัตของพระองค์ ไม่ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ต่างๆของพระองค์ที่ได้ประทานลงมา ไม่ศรัทธาต่อบรรดาศาสดาต่างๆที่พระองค์ได้ทรงส่งมายังโลกมนุษย์ และไม่ศรัทธาต่อวันสิ้นโลกแล้วไซแน่นอนเขาได้หลงทางอย่างห่างไกลยิ่งนะครับดำรัสของอัลลอฮ์ทรงเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นประเด็นแรกถ้าเกิดว่าเราจะถามว่า ชีอะห์ มีศรัทธาอย่างไร ชาวชีอะห์จะตอบว่าสิ่งแรกหลักฐานที่ชีอะห์มีศรัทธาจากคัมภีร์กุรอานก็มีห้าประการนั่นก็คือหนึ่ง การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ประการที่สองการศรัทธาต่อมลาอิกะห์ของพระองค์ประการที่สามการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ที่พระองค์ได้ประทานลงมาประการที่สี่การศรัทธาต่อบรรดา ศาสดาที่พระองค์ได้ทรงส่งมายังโลกมนุษย์และประการสุดท้ายการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกนะครับ นี่คือประการแรก งั้นหลักฐานแรกได้จบไปแล้วหลักฐานที่สองนะครับ หลักฐานที่สอง ท่านผู้ศรัทธาครับ ท่านผู้ชมครับเราลองมาดูกันนะครับว่า หลักศรัทธาของชีอะห์นั้น ที่บรรดาอะห์ลุลบัยต์นบีได้รายงานมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นอย่างไรนะครับเรามาลองดูกัน ในหนังสือเล่มนี้ชื่อว่ากิตาบ สุไลม์บิลกอยส์อัลฮิลาลีนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกคนหนึ่งของท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามนะครับ ในบาป หรือว่าในบทว่าที่ชื่อว่ามะนันอิสลามวัลอีมานความหมายของคำว่าอิสลามและความหมายของคำว่าอีมาน หน้าที่ หกร้อยสิบสามถึงหกร้อยสิบสี่หะดีษที่แปดนะครับ เป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอาบานบินอบีอายาชนะครับ รายงานจากท่านสุไลบิลกอยส์ซึ่งเสียชีวิตในฮิจเราะห์ศักราชที่เก้าสิบ ซึ่งท่านสุไลมได้เล่าว่าฉันได้ยินท่านอิหม่ามอาลี บินอบีตอลิบอะลัยฮิสสลามได้เล่าว่า มีชายคนหนึ่งนะครับ ได้ถามถึงเรื่องการศรัทธา และเขาได้กล่าวว่าโอ้ท่านอามีรุลมุมินีนหมายถึง โอ้ท่านหัวหน้าแห่งบรรดาผู้ศรัทธาซึ่งเป็นฉายานามหนึ่งของท่านอิหม่ามอาลีนะครับ โปรดบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องการศรัทธาด้วยเถิด มีชายคนหนึ่ง มาถามท่านอาลีว่า จง บอกฉันถึงเรื่องราวของอันอีมานคือความศรัทธาว่าเป็นอย่างไร คือพูดง่ายๆว่ามาแสวงหาความรู้จากท่านอิหม่ามอาลี ซึ่งชายคนนี้บอกว่าฉันไม่เคยถามถึงมันกับผู้ใดเลยนอกจากท่านและหลังจากท่าน คือหมายความว่าในเมื่อท่านอิหม่ามอาลีเป็นผู้ที่มีความรู้ศาสนาที่ท่านนบีได้ มอบความรู้ให้ถึง หนึ่งพัน ประตู หนึ่งพัน ประตูและทุกๆ หนึ่งพัน ประตูยังแตกออกเป็น หนึ่งพัน ประตูนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้สูงสุดในบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีดังนั้นหลังจากท่านนบีจากไป ท่านศาสดามุฮัมมัดจากโลกนี้ไปแล้วจึงต้องการมาแสวงหาความศรัทธากับท่านอิหม่ามอาลีในฐานะเป็นคอลิฟะห์เป็นตัวแทนหรือเป็นอิหม่ามหลังจากท่านนบีนะครับ เมื่อชายผู้นั้นได้ถามเช่นนั้นท่านอิหม่ามอิสลามจึงกล่าวกับผู้ที่ถามว่า มีชายคนหนึ่ง ได้ไปหาท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเขาก็ถามเหมือนที่ท่านถามถึงเรื่องนั้นกับฉัน ท่านถามเหมือนกับชายคนนั้นเลยที่ไปถามท่านนบี และเขาได้กล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนคำพูดของท่านเลยนะครับ หลังจากนั้นท่านอาลีจึงได้เริ่มเล่าให้ชายคนนั้นที่มาถามท่านฟังว่า ท่านจะกล่าวคนนั้นว่า เมื่อฉัน บอกกับท่านแล้วก็จงปฏิบัติตามสิ่งที่ฉันกล่าว เพราะว่าเมื่อท่านได้ปฏิบัติตามมาแล้วท่านก็จะปลอดภัย ชายคนนั้นก็ได้กล่าวกับท่านอาลีว่าฉันเชื่อครับ คือถ้าท่านบอกสิ่งใดมาฉันจะมีศรัทธาในฐานะที่ท่านเป็นอามีรุลมุมินีนหัวหน้าของบรรดาผู้ศรัทธา ต่อจากนั้นท่านอาลีก็ได้หันมา กับชายคนนั้นโดยตรงนะครับคือในขณะที่ก่อนอื่นตอนตอนแรกนั้นท่านอยู่ในกลุ่มผู้คนหลายคนยังสนทนากันแบบรวมๆทีนี้ท่านก็มุ่งประเด็นหันมาสนทนากับชายคนนี้โดยเฉพาะนะครับ เมื่อท่านท่านอาลีได้หันหน้ามาคุยกับชายผู้นี้ท่านก็บอกว่าท่านรู้ไหมท่านอาลีถามชายคนนั้นว่าท่านรู้ไหมว่า ท่านญิบรออีนซึ่งเป็นมาลาอิกะห์ ท่านหนึ่ง นะครับเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ซึ่งอัลลอฮ์ได้สร้างมาจากนูรรัศมีนะครับ มีนามว่าท่านญิบรออีนอะลัยฮิสสลามผู้ซึ่งนำคัมภีร์กุรอานมาหามาให้กับมามอบให้กับท่านศาสดามุฮัมมัด ท่านอิหม่ามอาลีกล่าวว่าท่านรู้ไหมว่าท่านญิบรออีนได้มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรูปมนุษย์ นะครับแล้วท่านญิบรออีนได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า มันอิสลาม โอ้มูฮัมหมัดอิสลามคืออะไร ฟะกอน ท่านศาสดาก็ได้ตอบว่า ชะฮาดะตุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์ วะอิกอมุสศอลาตวะอีตาอุซซะกาตวะฮัจญุลบัยวะซิยามุชะฮริรอมฎอนวัลกุสลุมินันญะนาบะห์ ซึ่งมีใจความว่า เมื่อท่านญิบรีลถามว่าอิสลามคืออะไรท่านรอซูลก็ตอบว่าอิสลามคือหนึ่ง การปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และแท้จริงมุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ สอง ดำรงนมาซสามจ่ายทานซะกาต สี่ประกอบพิธีฮัจญ์ห้า ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนหกอาบน้ำกุศลจินะบะห์ซึ่งเป็นการอาบน้ำชำระร่างกายชิ้นหนึ่งหลังจากที่สามีภรรยานั้นได้หลับนอนกันนะครับ หลังจากที่ท่าน รอซูลได้ให้คำตอบกับท่านญิบรีลแล้วท่านญิบรีลก็ไม่หยุดก็ถามต่อว่าฟะกอล วะมันอีมานุ แล้ว อีมานการศรัทธาคืออะไรจงตอบสิ กอลท่านศาสดามุฮัมมัดก็ตอบว่า ตุมินุบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิ วะบิลฮายาติบะดัลเมาต์ วะบิลกัดริกุลลิฮิค็อยริฮิวะชัรริฮิวะฮุลวิฮิวะมุรริฮิ อีมานหรือการศรัทธาคือการที่ท่านต้องศรัทธา ต่ออัลลอฮ์นี่คือประการแรก นะครับ หลักฐานที่ท่านอาลีผู้เป็นอะห์ลุลบัยต์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มอบให้กับบรรดาชีอะห์อาลีก็คือบอกว่าอีมานคือการที่ท่านประการแรกคือการที่ท่านต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สอง ท่านจะต้องศรัทธาต่อมาลาอิกะห์ของพระองค์ประการที่สามต้องศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ประการที่สี่ ต้องศรัทธาต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์นะครับ ประการที่ห้าต้องศรัทธาต่อชีวิตหลังความตายหมายถึงนั่นคือวันสิ้นโลกซึ่งมนุษย์ทุกคนหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตลงไปแล้ว เมื่อถึงวันวันกิยามะห์อัลลอฮ์จะให้ผู้ที่อยู่ในสุสานหรือผู้ที่ตายไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อรอรับการพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นผู้ทำประกอบ คุณงามความดีตามคำสั่งของอัลลอฮ์ใช้คำสั่งห้ามอัลลอฮ์ก็จะนำเขาไปสู่สวรรค์และผู้ใดที่ขัดคำสั่งและละทิ้งไม่ปฏิบัติตามคำสั่งใช้คำสั่งห้ามของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะนำเขาเข้าไปสู่นรกยะฮันนัมนะครับประการสุดท้ายต้องศรัทธาต่อการกำหนดกฎสภาวะทั้งหมดของอัลลอฮ์ นะครับ นั่นก็สรุปว่า หลักศรัทธาของชีอะห์ตามที่ท่านอาลีตามที่ท่านอิหม่ามอะลีอิสลาม ได้ รายงาน ซึ่งได้เล่าว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านได้ยินมาจากท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้คำตอบกับท่านญิบรีลนั้นมีด้วยกันหกประการ นี่คือรายงานหะดีษที่มาจากหนังสือของชีอะห์ซึ่งเป็นหนังสือบันทึกหะดีษใน อาจจะกล่าวได้เลยว่าเป็นหนังสือหลักศรัทธาเล่มแรกๆนะครับซึ่งแน่นอนที่สุดเป็นหะดีษที่รายงานมาจากท่านสุลิมบินกอยส์ ซึ่งเป็นลูกศิษย์เอกคนหนึ่งของท่านอิหม่ามอิสลาม ด้วยเหตุนี้ เป็นหนังสือหลักศรัทธาเล่มแรกๆซึ่งได้อ้างอิง บันทึกจากผู้เขียนซึ่งได้รับการถ่ายทอดจากท่านอิหม่ามอาลีจึงถูกเรียกว่ากิตาบสุลีมซึ่งแน่นอนที่สุดในหะดีษเหล่านี้ก็มีทั้งหะดีษ ที่ มีสายรายงานที่ซอฮีฮ์และมีหะดีษบางบทที่มีสายรายงานที่ดออีฟแล้วก็ไม่สามารถจะนำมาอ้างอิงได้ แต่ประเด็นสำคัญที่กับผมต้องการนำเสนอหรือว่าได้ต้องการกล่าวก็คือว่า ในขณะที่ มี ผู้ที่ไม่ใช่ ศรัทธาเลื่อมใสอยู่ในทางชีอะห์ ได้ให้การใส่ไคล้ต่อในทางชีอะห์ว่าชีอะห์นั้นมีหลักศรัทธา ที่แตกต่างหรือไม่เหมือนอะไรเลยกับพี่น้องซุนนีนั้น จากตำราเล่มนี้จากหลักฐานที่ผมได้นำเสนอไปจึงทำให้ท่านผู้ชมได้พอที่เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วหลักศรัทธาหลักๆหรือพื้นๆในเป็นโครงสร้างหลักนั้นแนวทางของชีอะห์ สิบสองอิหม่ามผู้ปฏิบัติตามมัซฮับอะห์ลุลบัยต์มุสลิมนั้นแทบจะไม่มีอะไรเลยที่ แตกต่างกันนะครับซึ่งเราสามารถสรุปได้ง่ายๆว่า ผู้ที่เป็นชีอะห์ของท่านอาลีอะลัยฮิสสลามคือเป็นผู้ปฏิบัติตามแนวทางท่านอาลี ซึ่งเป็นวะซี ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเมื่อถูกถามว่าหลักศรัทธามีกี่ประการ คำตอบสั้นๆครับหกประการนั่นก็คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต่อมาลาอิกะฮ์ต่อบรรดาคัมภีร์ต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์ต่อ วันสิ้นโลกและอันสุดท้ายต่อกฎกำหนดสภาวะที่อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดไว้นะครับ